คนที่เป็นธาตุน้ำเนี่ยก็คือจะมีวันพุธซึ่งจะเป็นน้ำเนี่ยที่เราเรียกว่าน้ำมหาสมุทรเป็นน้ำที่มีปริมาณค่อนข้างมากส่วนอีกวันหนึ่งนะคะนั่นก็คือวันศุกร์วันศุกร์เนี่ยก็จะเป็นลักษณะน้ำที่มีความน้อยกว่านะคะเป็นลักษณะน้ำฝนคนธาตุน้ำเนี่ยจะมีลักษณะนิสัยอย่างไรนะเมื่อเรานึกถึงน้ำนะคะเราก็จะนึกถึงความชุ่มฉ่ำความชุ่มชื้นความเย็นของตัวน้ำเนี่ยค่ะเพราะเนี่ยคนวันพุธและวันศุกร์ที่เป็นธาตุเจ้าเรือนธาตุน้ำเนี่ยนะคะก็จะค่อนข้างมีความช้านิดนึงมีการคิดนะคะที่ค่อนข้างช้ากว่าคนที่เป็นธาตุไฟเนอะเพราะมันเป็นธาตุตรงข้ามกันการมีปัญหาเรื่องของการตัดสินใจนะคะที่อาจจะไม่ได้เด็ดขาดรวดเร็วเท่าใดนักนะคะลักษณะการทำงานนะคะก็จะอาจจะไม่ได้คล่องแคล่วอะไรมากมายนักก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างสบายๆกว่าคนที่เกิดวันอื่นๆถามว่าความเจ็บป่วยของคนธาตุน้ำจะเกิดอะไรได้บ้างนะคะเนื่องจากน้ำเนี่ยมันคือความเย็นนะคะสมมุติว่าคุณรับประทานอาหารเก่งนะคะกินค่อนข้างมากเนี่ยก็อาจจะทำให้น้ำหนักตัวเนี่ยขึ้นได้ง่ายในขณะเดียวกันนะคะถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยมีการกระตุ้นให้ร่างกายของคุณร้อนขึ้นอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะก็อาจจะทำให้ตัวน้ำในร่างกายของคุณเนี่ยมันข้นมันงวดมันแห้งลงได้ง่ายนะคะก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของตัวไขมันในเลือดสูงได้ง่ายก็จะต้องระมัดระวังนะคะไม่ให้ความที่เป็นน้ำของเราเนี่ยมันเอื่อยมันเฉื่อยจนเกินไปนะคะก็จะต้องมีการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวนะคะมีการทำกิจกรรมต่างๆทำให้น้ำเนี่ยมันไหลเวียนไปได้ด้วยดีด้วยนะคะก็จะทำให้สุขภาพร่างกายของคุณเนี่ยแข็งแรงนะคะ